สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชี้โพรง อีกอาวุธสกัดพิธาลิ้มเจริญรัตน์รหัสไม่ลับ มาตรา แปดสิบสอง สสสว ไม่ต่ำกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในแต่ละสภา เข้าชื่อร้องผ่านประธานสภาที่ตัวเองสังกัด ส่งศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เมมเบอร์ร่วมสภาคุณสมบัติมีปัญหา ความเป็นสมาชิกภาพสิ้นสุด ว่ากันว่ามาตรานี้ถึงไม่บอกแต่สสสวไม่น้อย มีหรือไม่รู้ว่ามีรูนี้อยู่ งัดใช้จัดการพิธาได้ ปมถกเถียงกันคือหากศาลรับไว้ และสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ สมมติพิธาติดกับจะเสนอโหวตลุ้นนายกได้อีกหรือไม่ นายวิษณุเครืองามปูดไว้วันวานหวนหวนสั้นสั้น ไม่ได้ แต่ก้าวไกลใครต่อใครโต้วุ่น กติกาไม่ห้าม ครั้งก่อนธนาธรโดนยังเสนอชื่อแข่งโหวตสู้กับบิ๊กตู่ได้ ล่าสุดมือกฎหมายรัฐบาล ออกมายันไม่ได้พูดผิดแน่นอน แต่เรื่องที่ว่ามันขึ้นอยู่กับคำร้อง ถ้าร้องขาดคุณสมบัติสสศาลส่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส แต่การเป็นว่าที่นายกศาลไม่ได้สั่ง ก็ส่งชื่อชิงโหวตนายกได้ แต่หากร้องยืดยาวกว่านี้ แล้วศาลสั่งให้หยุดหมดก็เสนอชื่อไม่ได้ กลัวไม่เห็นภาพชัดยังยกตัวอย่างแถม กรณีประยุทธ์นายกไม่นานมานี้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็ยังปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับสองอย่าง หนึ่ง คำร้อง สอง คำสั่งศาล อาจารย์ยังย้ำขีดเส้นใต้ว่าไม่อยากชี้ช่องชี้โพรง อย่าได้เข้าใจผิด เห็นวิษณุเครืองามอธิบายยิบอย่างตั้งใจ ใครบางคนดีดนิ้วเก๋าจริง สมราคาศิษย์อาจารย์ใหญ่ร่างรัฐธรรมนูญ ลีลาก็เหลือร้าย เด็ดสระตีอย่าบอกใคร ให้สัมภาษณ์เพาะเชื้อขุดบ่อไว้ ยังไงสื่อก็ต้องถามอีกวันอีกที ให้อธิบายชี้โพรงเบิ่มเบิ่มขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ